ระวังระวัง
เฮ้ย
เดี๋ยวรีบไปขั้วขั้วเอ้ยดึงน้องมอสไว้ดึงน้องมอสไว้
พวกใจเย็นๆ เฮ้ยดึงน้องมอสไว้ก่อนใช่ป่ะใช่ป่ะเบส
ใช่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 
โจ
ผมจำได้ไปใช่ที่ว่าผมให้เขาเนี่ย
โจ โจ ใช่ป่ะ ไปเลย
นี่
เดี๋ยวจะสั่งความก่อน
ไปไปไป ของเขา ไปไป
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกๆคนเลยครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมตักนะก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้เดินทางมากับอ่าน้องๆ อ่าสี่คนนะครับผม ก็มีเบสนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมแล้วก็จินดา
สวัสดีครับ
มีน้องมอสด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับก็วันนี้เราไล่เดินทางมายังอ่าบึงผีโพงอีกครั้งนะครับผมเนื่องจากว่าจินดาเนี่ยบอกผมว่าอ่าพี่น้องมอสเนี่ยเหมือนจะหายตัวไปนะ
ใช่คือเอาของมาให้พี่ชายน้องมอสนะจะมาเยี่ยมแม่ด้วยแต่ว่าเราไม่เจอนะเจอแต่เสื้อผ้ากับรองเท้าที่อยู่ในบึงเลยนะ
อ๋อ ครับผมก็วันนี้จินดาเองก็เลยอ่าเรียกผมกับน้องเบสอะมาช่วยกันตามหานะเนื่องจากว่าช่วงกลางคืนน่ะอันตรายมากนะ
ก็ ใช่ ใช่
ไม่รู้ว่าเราจะเจอพ่อน้องมอสเหมือนกับคืนก่อนหรือเปล่านะ ก็เลยเราก็เลยอ่ามากันเยอะหน่อยนะวันนี้
แล้วก็เอ่อต้องบอกว่าน้องเบสเนี่ยเราก็ชวนมานะแต่ว่าน้องเบสเนี่ยติดธุระนะครับผมน้องเบสน้องเบสนะครับผม
อ่าฮะ อ๋อน้องเบสน้องเบสใช่ใช่ แล้วก็จินจินดาบอกว่าเจออะไรนะยายแก่ๆเหรอ
ใช่อยู่ในบึงไงตั๊ก
อยู่ในบึงใช่ไหม
ใช่จะวิ่งเข้ามาทำร้ายเราด้วยแต่ไม่รู้ว่าใหญ่แกเนี่ยเป็นใครนะหรือว่าจะเป็นชาวบ้านหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
อ๋อ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
ใช่
ก็วันนี้เราก็เลยมากันเยอะหน่อยเพราะเรามากันอ่าช่วงกลางคืนนะ
ใช่
ก็เพื่อความปลอดภัยเราก็เลยมาลงตัวกันมาเยอะหน่อย
ใช่ครับผม
โอเคทุกคนไม่รู้ว่าเราจะเจอพี่ชายน้องมอสหรือเปล่านะเดี๋ยวเราจะเร่งตามหานะก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปในบึงอะไรดีกว่าไป
เดี๋ยวพี่ตั๊กนำไปก่อนแล้ว ไปยินดาเดี๋ยวผมมาซ้าย
เพราะที่เรามากันเยอะเพราะอ่าเราปลอดภัยไว้ก่อนนะ
เพราะว่ามีอะไรจะได้ช่วยกันทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็มืดแล้วนะทุกคน
ใช่ผม
ดีอาคมแล้วก็เตรียมมาด้วยนะเบส
แต่
เตรียมพร้อมเลย
เราต้องป้องกันตัวนะทุกคน เผื่อมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะ ก็ตอนนี้นะมืดมากเลยทุกคน ก็อยู่ประมาณสองทุ่มน่าจะได้ทุกคน
ก็ไม่รู้ว่าพี่น้องมอสเนี่ยหายตัวไปไหนนะเนี่ยนะคือ
วันนี้นี่ที่ยินดามาตามหานี่เจอแต่ยายแก่ครับโอเค
ใช่เจอแต่ยายแก่ก็เจอเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าที่ชายน้องมอส
อืม
ก็ไม่รู้ตอนนี้น้องเนี่ยจะเป็นอะไรจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะ
แต่ถ้าเป็นปกติเราก็จะไม่ห่วงน้องนะน้องก็อยู่กับแม่แต่ว่าคือจินดานะมาเห็นเสื้อผ้าใช่ไหม
ใช่แต่รองเท้า
ก็เลยเกิดความเป็นห่วงนะ
เนี่ยเจอตรงบึงนี่เลยตัก
ตรงเนี้ย
จะตามหาตรงนี้ตรงนี้ร้อน เจอ
ห่วงท้องมาพูดไหมล่ะ
อืมจะคือใช่ใช่ไหม นี่จ้ะ มีเสื้อ รอบแรกอะที่เรามาเราไม่เจอ อะไรที่ผิดปกติเลยแต่ ตอนเรากลับนี่แหละ ตอนเรากลับมาเราเจอแวร์ตรงนี้แล้วก็เจอเสื้อผ้ากับรองเท้า รองเท้าเอ่อพี่ชายน้องมอสตรงนี้ตัก
ตรงนี้เหรอ
บริเวณย่างเนี่ย เนี่ยตรงนี้
ตัว
แต่ว่าเป็นยายเป่าก็ ไม่น่าใช่นะ
แต่ ผมมานี้ผมไม่เคยเจอนะ
ใช่ไหม
ใช่ผมมาเนี่ยผมไม่เคยเจอ แสดงว่าพี่เนี่ยเพิ่งพี่เนี่ยเพิ่งจะเจอ
ผมว่าบึงเนี่ย
ใช่เพิ่งจะเจอ
บึงนี่เป็นอาณาเขตของอาพ่อน้องมอสนะเขาน่าจะพี่ถ้าเป็นยายปอบนี้น่าจะไม่กล้าเข้ามา
ไม่น่าจะกล้าเข้าหรอกนะ
เพราะเพราะอาณาเขตของอาพ่อน้องมอสเนี่ย ที่ของพ่อน้องมอสรู้สึกว่าจะกว้างมากเลยนะ
ใช่กว้าง
ถ้าเป็นยายปอบผมว่าน่าจะไม่กล้าเข้ามาหรอก
ใช่ อืม <coughs> ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเอ่อยายแถวบ้านหรือเปล่าแบบ
ในหมู่บ้านหรือเปล่าแต่ในหมู่บ้านก็ไกลกันนะไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะ
เออในหมู่บ้านอย่างเงี้ย ไกล ไกลไกล
ไกลมากกว่าถึง จากนี้ไปหมู่บ้านไกลมากไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ก็เวลาเราเดินมาเนี่ยก็ไกลพอสมควรนะแต่ว่าใช้เวลานานมาก
ใช้เวลามากทุกคนนานมาก
ประมาณชั่วโมงกว่านะครับผมเดาถ้าผมจำได้นะประมาณชั่วโมงครึ่งหรือว่า
ก็เดินไปด้วยพักไปด้วยนะ
ชั่วโมงสี่สิบนาทีนี่แหละที่ผมจับเวลา
นะไปเดี๋ยวเราหาข้างบนกัน
เดี๋ยวเราแยกกัน
เดี๋ยว แยกกันหา
นี่เราแค่มาดูว่าอ่า
แยกกันจะหาว่าจะเจอหรือไม่เจอนะ
เดี๋ยวนี่เราแค่มาดูว่าอ่าสถานที่ที่อ่าเจอเสื้อผ้าน้องมอสคือตรงนี้นะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะแยกกันหาทุกคนนะแยกกันหาไหม
ใช่ แยกเราต้องแยกกัน
เดี๋ยวเรา
แยก
หา
ต้องเดินแยกกันหาทุกคน
กันหาหรือว่า ขอเธอละหาก็
แยกกระจาย
แต่อย่าห่างกันมากอย่ายิ้วไกลกันมากนะ
มีอะไรเรียกนะ
เอาแค่พอเห็นไฟกันนะ
เออ เพราะไปถ้าห่างกันไปอันตรายเกิน
ให้เห็นไฟกันไปประมาณ ให้เห็นไฟกันนะ จะเดินข้างกันนะแต่ว่าทางคืนเนี่ยอันตรายมากทุกคน
แต่ผมยังมีสายสิญจน์นะทุกคนผมพกสายสิญจน์มา
เราต้อง
ก็เลยจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะถ้ามี
เราเนี่ยเดินกลางนะทุกคน
จะให้สอบตามาด้วยนะ
ยังมีเรื่องเหรอ
เดี๋ยวเรียนแล้วเหรอ ไม่เดินมา เดี๋ยวน้องมอสเนี่ยจะไปทางนี้
เดี๋ยวให้พี่ตั๊กเนี่ยเดินแยกทางนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินทาง ก็ไม่มี
ทุนเดี๋ยวเราจะยืนแยกนะก็
ห้ามดาว
น้องๆก็ไปทางนู้นกันนะ ก็ไม่รู้ว่าน้องอ่าพี่ชายน้องมอสเนี่ย อ่าเป็นอะไรหรือเปล่าทุกคนเราก็เลยอ่าต้องกลับมาหาในช่วงอ่า มืดแบบนี้นะ ถ้าเป็นปกติถ้าไม่เห็นเสื้อผ้าอะไรเงี้ย เราก็จะไม่ค่อยเอะใจหรอกว่าอ่าพี่ชายน้องมอสเนี่ย เป็นอะไรนะแต่ว่าคือจินดาเนี่ยมา ในช่วงเย็นแล้วก็เหมือนจะรู้สึกว่าจะเจอเสื้อผ้าเสื้อผ้าพี่น้องมอส ก็เลยเกิดความเป็นห่วงก็เลยเราเราก็เลยอ่าต้องมาตามหาอย่างนี้นะ ทุกคนแยกกันหานะ ผมเองก็จะมาหาฝั่งนี้นะเราต้องแยกกันทุกคน ไม่งั้นอาจจะไม่เจอก็ได้ ทุกคนมีเสียงมาจากบึงอะ อันตรายมากนะคนช่วงคืนอะ ว่า ว่า ไม่รู้ว่าพี่ที่พี่ชายน้องมอสหายไปเนี่ย อ่าเป็นเพราะอ่าโจรโจรป่าหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจนะ ก็วันก่อนนะผมเพิ่งจะปล่อยตัวโจรป่าที่จับมาได้ทุกคน แต่เขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจอ่า จะขโมยของนะแต่ไม่รู้ว่าได้ทำร้ายพี่ชายน้องมอสหรือเปล่านะ คือเขาบอกไม่ทำร้ายแต่ไม่รู้เขาโกหกหรือเปล่าทุกคน ลองเบสเบสก็อยู่ข้างบนนู่นนะทุกคนทุกคนแสงปะ คือเราต้องแยกกันหานะถ้าเรารวมกันนี้อาจจะไม่เจอนะ ถ้าเราแยกกันหาแต่ไม่ไกลมากโอกาสที่จะเจอน้องเนี่ยสูงกว่านะทุกคน เฮ้ยทุกคน ทุกคนนี่ปะ มันมันเหมือนมีรอยเดินอะ มันมีรอยเดินเลยทุกคน อืม ว่า ไม่รู้ว่าอ่า พี่ชายน้องมอสนี่หายไปไหนกันแน่ทุกคนเราก็ ไม่มั่นใจนะ จินดา เจอเปล่า หายอยู่ทั่วนะ ว่า ไปทุกคนอ่า น้องเบสกับจินดาเนี่ยเข้าไปหาในป่าที่เคยเจอพี่ชายน้องมอสนะ แล้วผมเนี่ยจะตามเข้าไปนะทุกคน เออ ไม่เจอเลยข้างล่างก็ไม่เจอเลยด้วย
มันมองไม่รู้ข้างๆผมนะ
ลีลีอยู่ข้างล่าง
เอ๊ะ มาลองมาหาดูผมเนี่ย
ถ้าเทนนี้น่าจะเจอโอกาสเจอพี่น้องมอสเยอะสุดแล้วนะ ก็อันตรายนะคนละมังคืนเนี่ย
หน้าเท่านั้นเลย
จินดา รู้ว่าเราจะขึ้นไปบนเขานู่นนะ บนเขาที่เจออ่าพี่น้ำมอสเคยลงมา
เขาไหนอะ
จะไปข้างบนได้บ้างหรือว่าไงหรือว่าหาแถวนี้ก่อน
ลองหาไปดูนี่ก่อนถ้าเรา ไม่เจอเราก็ต้องขึ้นเขาไปนะ
ถ้าไม่เจอเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขานะ ขึ้นไปสูงกว่านี้หน่อยถ้าไม่เจอจริงๆอะ เราต้องดูดีทุกคนไม่แน่อา พี่ชายน้ำมอสอาจจะอยู่ที่ไหนสักที่แถวนี้แหละ
ตอนนี้ถ้าเจอพ่อน้องมอสเนี่ย อันตรายมากนะ
เอ้ยถ้าเจอพ่อน้องมอสจะอยู่จะอยู่ใกล้นะ ถ้าเจอพ่อน้องมอสตอนนี้ช่วงนี้ไม่ได้เลยเข้าใกล้ไม่ได้เลย
เสี่ยงมากด้วย
เสียงจัดเลย
แต่ว่าตอนนี้เราไปถึง จัก จัก
ว่า
คนพวกเจอขวดเหล้านะ
คนแล้ว
อืม
อ๋อมันเป็นของอันนี้ลุงที่พี่เคยจับได้อะ
ฮะ
เบสจะไปถ่ายนี่ ไม่ถ่ายใช่ละ
อ๋อพี่จับได้ด้วยเหรอ
ใช่พี่จับได้แต่ว่า ตอนจับได้ก็คือลุงเขาไม่มีแรงไว้แหละ
ทำไมจะเมา
เขาน่าจะเมาตอนนั้นรู้สึกว่าจับเขาไม่ค่อยมีแรงอันนี้เท่าไหร่ เขาก็สู้นะแต่ว่าสู้เหมือนสู้พี่ไม่ได้ไง
อืม
เขาเมาด้วยพี่เคยเออเคยไปจับโจรนี่ไง
ไปเจอไหน
โจรที่มามาขโมยของพี่ชายน้องมอสอ่ะ
เป็นไง
ผมเคย
เขาบอกว่าอะไรนะเขาบอก
ใช่คนเดียวกันที่ว่าเราเจอไหม
ใช่ใช่ใช่เขาบอกว่าอ่า อะไรนะเขาบอกว่าเขาแค่มานี่เขาเห็นของอะวางเอาไว้เขาไม่ได้มาขโมยแต่ไม่รู้เขาโกหกนะ
อืม อืม
เขาบอกเขาวางไว้แล้วก็เจอใครไม่รู้วางเขาเลยหยิบไปแล้วก็ ถามเขาว่าได้ทำร้ายพี่ชายน้องมอสว่าเขาบอกไม่ได้ทำร้ายนะแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือว่าเขาโกหกนะ
อืม ใช่ใช่
อันนี้ไม่รู้ว่าเขาโกหกหรือเปล่าเขาบอกไม่ได้ทำร้าย แต่ผมคิดในใจถ้าไม่ได้ทำร้ายน้องมอสจะบาดเจ็บได้พี่ชายน้องมอสจะบาดเจ็บได้ไง
ใช่แกนี่อาจจะเป็น
เราเราเนี่ย
โกหกก็ได้นะ
แกจะโกหกพอให้เราปล่อยแกไปก็ได้นะ แต่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรแกรุนแรงแล้วก็คือจับตัวแกไว้เฉย แล้วก็
เดี๋ยวเราไปรวมกัน หากันตรงไหนอีกพี่
เดี๋ยวเราจะไปดูที่บึงอีกรอบนึงนะ มด เรียกว่า เราน้องมดจะอยู่ตรงกลางนะ
แล้ว
เดี๋ยวเราไป ดูบริเวณบึงนะถ้าเราไม่เจอเราก็ต้อง ตามหาบนเขาแล้วตามยอดเขาเลย
ใช่ถ้าไม่เจอจริงก็ต้องไปหาวันเนี้ยจะขึ้นไปสูงนี่หน่อย
ใช่ครับ
แต่จริงๆข้างบนเราไม่เคยไปนะ
ใช่เรายังไม่เคยเข้าไปลึกขนาดนั้นนะจ๊ะ
อันตรายเหมือนกัน แต่ถ้าจำเป็นจริงตรงนี้เรามากันเยอะก็ต้องเข้าไปหน่อยอ่ะ
เรารวมตัวกันไปที่บึงเลยนะ
อืม เสียงอะไรวะ
ถ้าเราไปบึงนี่ก็อาจจะมีโอกาสเจอ
อืม
ถ้าเราไม่เจอก็ต้องขึ้นยอดเขาเองสูงแล้ว
เดี๋ยวเราเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยจะเลาะไปหาที่บึงนะครับผม
ใช่ครับผม แล้วตอนนี้เราจะรวมตัวกันแล้วนะ
นะ
มันผมจะได้ยินเสียง
เสียงอะไรวะเสียงอะไร
เสียงมาจากตรงนั้น
ใครใครเรียก
เขาเรียกชื่อผมนะน้องพี่สาว
ดู ไปเร็วน้องมดวิ่งไปดู
ไม่ใช่ชิปเหมือนว่าให้ช่วยอะตา
เฮ้ยระวัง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 
เฮ้ย
เดี๋ยวรีบไปขั้วขั้วไอ้ยดึงน้องมอสไว้ดึงน้องมอสไว้
ว่าใจเย็นๆ เฮ้ยดึงน้องมอสไว้ก่อนใจเย็นๆ ให้ป้อมไม่รู้นะ ค่อยไป แต่น้องมอสมันมือเท้านะ
เสียงมาจากไหนวะ
เดี๋ยวพี่เข้าไปดูก่อน
ตรงนี้ปะ
อุ้ยใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าไปดูเดี๋ยวพี่เข้าไปดูก่อน
เมื่อกี้เราเข้ามาตรงนี้ตัก
มันเข้ามาอย่างนี้
เข้าไปแล้วเข้าไปตรงนี้แต่ไม่เจออะไรเลย
อะไร
ไม่จะเจออะไรนะ
ใครวะเนี่ย
ใช่ป่ะใช่ป่ะเบส
ใช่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 
โจ
ผมจำได้ไปใช่ที่ว่าผมให้เขาเนี่ย
โจ โจ ใช่ป่ะมันไปนั่นแหละ
ไหนอะไหนอะ
โจมันไปนั่นแหละ ได้ครับ
อะไร
พี่แจ็คไปช่วยยกนะ
ไม่ได้
ขวได้ขวได้ขวได้
นี่รี
บนเลย ขว
ขึ้นไพ่ขึ้นไพ่
รองเท้าดิรองเท้าใครเนี่ย
นั่งแล้วไป
รองเท้าเปล่า
ใช่ใช่น้ำมันเป็นคนเอามา เดี๋ยวพาน้องออกจากนี้ก่อน
ไป ไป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 ตัก
ต้องเห็นเลย เขาไม่เลยคือเดี๋ยวรองเท้าเลย เดี๋ยวจะสั่งของก่อน
ไปไปไป รองเท้าไปไป พี่ชายน้องมอนนะครับเดินไม่ไหวเลยนะทุกคน เหมือนจะหมดแรงนะ
แกโดนทำร้ายมาใช่ไหมนะ
น้องมอสเนี่ยเป็นห่วงมานะครับตามอยู่เลยนะ
โอ้ยเอามามาเอา บนเลยขว
你配回答呢？
ฮะ
配合เออลงมาได้อยู่
ขึ้นมาได้ นะ น้องบอกว่าโดนยายทำร้ายยายที่ไหนอะ
คือว่าใจที่เราเห็นเมื่อเมื่อตอน
เพื่อนคนแรก
เนี่ย
เย็นนะเพื่อนคนแร
เนี่ยเยอะคู่คู่เนาะเออเยี่ยมมาได้นะ
อ๋อ อังเคิลคูไปหาหอยนะก็น้องบอกว่า เอออยู่ที่อังเคิลคูนะเออ น้องบอกว่าเออไปหาหอยที่บึงนะก็อยู่ๆอ่ะยายก็ มาหาเขามาทำร้ายเขานะ มาแย่งหอยน้องไปจากมือด้วยนะ เมียเขาอะ
ฮะ
เมีย
เนี่ย
ใช่พี่เอาเอาเหมือนด้านเหรอ
เออ
มันได้ไปว่าทำร้ายนะ
โอ้ หมอด้วยทำร้าย
ยายเขามาทำร้าย เนื้อพองกูนะเออมาเกอังกาเนอครูเมีย
เออเนี่ยเออ
ก็คือน้องบอกว่าเขากำลังจำหอยนะก็คือยายคนนั้นแย่ง
เนี่ย
นี่ก็ชูคือ
จำหอยไปนะ
นี่ก็ชูคือ
เนาะ
ฮะ
นี่ก็ชูคือ
这些个有这样破裤也没见主呢。
อืม
อ๋อ ทุกคนผมถามว่าน้องไม่ได้เอามีดมาหรอน้องบอกไม่ได้เอามีดมานะผมก็นึกว่าน้องเอามีดด้วย น้องน้องแค่บอกน้องบอกแค่ลงมาหาพวกผักอะไรเฉยน้องก็เลยไม่ได้เอามีดมา
ใช่ ก็คือต่อไป
ก็เลยเผยโดนทำร้ายนะ
เราต้องเตือนน้องให้น้องเอามีดมานะ
我ได้คงเนาะเออเจ้าลีเยอะโอยูเยอะโอเยอะ
ใช่
โอ้โหน่าสงสารมากเลยโดนโดนลากด้วยจากบึง
น้องโดนน้องโดนลาก
มาถึงไอ้ที่นอนตรงนั้นเลยนะ
ผมว่ายายคนนั้นน่าจะแข็งแรงจัดเลยนะ
เออ
น้องโดนลากมาทุกคน
ยายนี่มาตอนเราเจอเนี่ยเหมือนเขาแก่มากแต่ทำไมแรงเขาถึงเยอะขนาดนั้นนะ น่าสงสารมากโดนลากไปกับพื้น
น้ำมูเอ้ยน้ำแม่เหรอน้ำมูอะ
โอ้โหใช่เหรอเออ ดีเขาแล้วที่เนี่ยเออคุณหนาวก็คือเนี่ย
อ๋อน้องบอกว่า ผมถามว่าแม่น้องอยู่ไหนนะ ก็เขาบอกว่าแม่น้องเนี่ยอ่ายังไม่ได้ลงมาเขานะแม่เขาอยู่บนเขานะ
ก็คือ
ยังโชคยังโชคดีที่อ่าแม่เขาไม่ได้ลงมาด้วยนะ
ใช่ใช่โชคดีมากเลยนะ
อันตรายมากเลยนะ
ฮะ
โอ้โดนลากไปกับพื้นด้วยนะแล้วก็โดนแย่งของกินด้วยนะทุกคน
เอาไปเยอะ เอาผูกชูชูมันเนี่ย
อ๋อก็คือ
โอ้น่าสงสารมากเลยนะครับ
ชูเยอะชูดูเนี่ย
น้องได้คุยเลยเหรอ
อื
คูอ้องเว
你你路那么一个人来啊？
เจ้าอะ
啊，拉的哟，
อืม
我说，
โอ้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 ได้ก็
我的你了，我这个来没没的那个。
อ๋อ
อืม
เขาบอกข้าวเหลือนะแต่ว่าลงมาหาผัก
ว่า กิน
ลงมาหาผักกินข้าวมีแต่ว่าคือลงมาหาผักเพื่อที่ทำกับข้าวนะ
ก็เนี่ยเพียงเอา เวนะ ชิเช่เด้
有，你看，你看，别了。
啊，ดูอ่ะปีนะเยอะ
อะไร
อันนั้นเสียนะ
嗯，是你，ดู了，
ชูดา
นึกนึกแก่นะสิละบ่
ชูดา
那去哪？
เออเออ
นึกเมื่อนึกเมื่อไปสิละก็
ฮะ
ไม่คือ ค่ะ
啊，
อืม อืม
นั่นน่ะเตือนนะเสีย
อืม เดี๋ยว สวยนะเวเด้อ
อืม
这大说的，你试看。
น้องมอนจะให้พากับพี่ชายไปด้วย
嗯。
ก็อะไรเป็นพระอะไรเนี่ย
ที่พี่ เอฟ ซี ส่งมาให้น้องมอส
เนี่ยเหรอ
ใช่แต่น้องมอสเนี่ยให้พี่ชายเขาไง
ก็ เอาพี่ชายอ๋อลงมาให้พี่ชายนะ
ใช่ ให้
ไม่เศร้าเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่เศร้าเลยอ่ะ
วิชาอะไรกันนะ
มันเอาไม่อยากว่าแต่น้องเขาดูไม่มีแรงนะให้เขาพักก่อนมา
อ๋อพักกันเดี๋ยวไปส่งน้องนะ เดี๋ยวเราก็ <coughs> เดี๋ยวเราต้องกลับมาอีกรอบนึงก็เอาของให้น้องเขากินด้วย
อืมใช่ใช่
เนาะเอาเครื่องข้าวมาให้ แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราให้ให้น้องนั่งพักก่อนไหม
เออน้องนั่งพักก่อนนะ
ไปแล้ว
ไปละ ไปออกมามาใช้ละ
ไม่ไม่
อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะนั่งพักก่อนนะ
แล้วก็
เพราะเดี๋ยวรู้สึกว่าน้องเขาเนี่ยยังไม่มีเรื่องมีแรงนะ
ใช่
เดี๋ยวให้น้องเขานั่งพักสักพักหนึ่งก่อนเดี๋ยวเราเนี่ยจะ อ่าขึ้นไปส่งน้องเขาน่าจะไปไม่ถึงหรอกพอดูส่งน้องเขาน่าจะมาให้เราไปที่บ้านเขาหรอก
อืม ใช่
เดี๋ยวน่าจะส่งครึ่งทางนะแต่ว่าตอนเนี้ยน่าจะต้องให้น้องเขาพักเอาแรงก่อน
น้องเขาห่วงนะ อืมก็ระหว่างพักเอาแรงนะเดี๋ยวพวกผมแล้วก็จะไปเอา
นั่งคุยพอนั่งอยู่เป็นเพื่อนเขาก่อนนะ
อ่า ใช่แล้วก็ ก็คือเขาเราคงต้องเอาให้น้องเขาขึ้นเนี่ยนะ
เดี๋ยวก็พรุ่งนี้แหละวันนี้คงไม่ทันแล้วแหละ
ใช่ ใช่
น่าจะต้องเป็นรอบหลังแล้ว
นี่ก็ ดึกมากแล้วนะ
ใช่
ก็น่าจะสี่ทุ่มแล้วนะ
ครับผม
ใช่
โอเค
เพราะตอนเราตามหาเนี่ยก็สามทุ่มกว่าแล้ว
เออสามทุ่มสองทุ่มจะสามทุ่ม
ตอนเรามาถึงนี่ก็สองทุ่มแล้ว
ก็โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะให้น้องเนี่ยพักก่อนนะแล้วก็จะไปส่งน้องครึ่งทางนะครับผม
ใช่ไหม ใช่
ก็ ผมลองขออ่าปิดคลิปก่อนนะครับผมใครที่รับชมผมคลิปแรกนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราทั้งสี่คนด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตอาการน้องเรื่อยๆเลยครับผม
ครับ ครับผม
ไม่เชื่อไหว
ไป
นี่เหรอเรื่องเนี่ยไปเจ้าลีเหรอด้วย
พี่ตักนี่ครับกล้อง
โอ้ยอ่ะ
เดี๋ยวพวกผมทั้ง
คนไหน
พอแหละ
สี่คนเนี่ยจะให้พี่ชายน้องมอสเนี่ยได้นั่งพักสักพักหนึ่งนะทุกคน
คนเดียว อืม
แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปส่งนะครับ
น้องมองลองเจ็บหลังนะ เนี่ย
แต่น้องเนี่ยน่าจะไม่ให้เราไปถึงบ้านนะ เพราะว่าให้น่าจะให้เราส่งแค่
ใช่
ครึ่งทางแค่นั้น
ครับผม
เดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน
ผมเชื่อค่ะ
ก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้พวกผมทั้งสี่คนเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ย
โอ้เบอร์เยอะนะ
จะเตรียมตัวไปส่งน้องนะครับ
ไม่เป็นไร
เออน้องมองน้องเจ็บขาเลยนะ
อืม อืมโดนลากไปนะ
แล้วก็มีแล้วก็มีเจ็บหลังตรงเนี้ย
ยังอยู่อยู่
อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่งอ่า ให้น้องเนี่ยพักก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวนั่งคุยกับน้องว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปส่งน้องที่บ้านอ่าที่ยังน่าจะไม่ถึงบ้านหรอก โอเคครับทุกคน